มีเกณฑ์การได้โชคได้ลาภนะคะ โชคลาภจะมาจากต่างถิ่นแดนไกลค่ะ
อืม
โชคลาภจะมาจากสื่อโซเชียลเทคโนโลยี
อืม สวัสดีครับอาจารย์หมื่นครับ
สวัสดีค่ะ อาจารย์แอนค่ะ ดาวศุกร์ถอยหลังชาวราศีกันย์จะปังหรือจะบ้งไปฟังพี่หมื่นกันได้เลยค่ะ
แอนหมื่นศรีชี้ดวง
แอนหมื่นสีชี้ดวง
ชาวราศีกันย์ เรื่องโดดเด่นเรื่องแรกก็คือเรื่องของโชคลาภและการเงิน
ค่ะ
ชาวราศีกันย์มีเกณฑ์ได้เงินและมีโชคลาภโดยเฉพาะโชคลาภที่เกี่ยวกับการเงิน
ค่ะ
จะค่อนข้างชัด ไม่ได้แค่นั้น รวมถึงโชคลาภที่เป็นสิ่งของลาภสักการะต่างๆ
อืม
ของกินของใช้ช่วงนี้ชาวราศีกันย์เนี่ยหนึ่งเดือนเต็มๆตรงนี้ถ้าไม่ระมัดระวังไม่ควบคุมตัวเองอะ
ค่ะ
บวมอ้วนนะจริงเพราะว่ามีเกณฑ์กินจุกกินจิกกินปุบปับหรือว่าได้ลาภสักการะมาอุ้ยเกรงใจเอากินให้เขาดูหน่อยใช้ให้เขาดูหน่อยอะไรเงี้ยก็ก็มีเกณฑ์นะเออเนี่ยถ่ายรูปให้ดูเนี่ยนะส่งมาให้กินแล้วนะเนี่ยเราส่งมาทุกวันทุกวันกินทุกวันชิมทุกวันนะก็มีเกณฑ์เพราะฉะนั้นชาวราศีกันย์มีเกณฑ์อุดมสมบูรณ์ในช่วงนี้นะครับแล้วอุดมสมบูรณ์มากด้วยมาแบบปุบปับฉับพลันด้วย
<laughs> อ่าอ่าอ่า อืมอืม อืม อืม
นะครับในอีกในหนึ่งชาวราศีกันย์มีเกณฑ์ประสบความสำเร็จอย่างชัดเจนโดยเฉพาะอะไรที่เกี่ยวกับต่างประเทศอะไรที่เกี่ยวกับทางไกลอะไรที่มันเกี่ยวกับโปรเจกต์โครงการอะไรใหญ่ๆอาจจะตามมาหรือว่าทำมาเป็นปีสองปีที่ผ่านมามันมีเกณฑ์ประสบความสำเร็จในกรอบหนึ่งเดือนตรงนี้
อืมอืม ค่ะ
อย่างน้อยๆที่สุดมีความคืบหน้าไปในทิศทางที่ดีแล้วก็ค่อยๆต่อยอดไปแต่มันจะเริ่มในเดือนนี้แหละในหนึ่งเดือนตรงนี้นะครับเพราะฉะนั้นชาวราศีกันย์เนี่ยเรื่องที่โดดเด่นอ่ะมีเยอะเยอะมากด้วยแต่ว่าต้องตีกรอบนิดนึงว่ามันจะโดดเด่นในมุมของการอยู่เบื้องหลังหรือการเป็นที่ปรึกษาเป็นหลัก
อืม อืม ค่ะ อืม
ชาวราศีกันย์อยู่ในกลุ่มอยู่ในทีมเป็นผู้บริหารเป็นคนอยู่เบื้องหลังสำเร็จแต่ถ้าชาวราศีกันย์ที่คาดหวังเรื่องชื่อเสียงการอยู่เบื้องหน้ามันจะทรงอยู่กับที่มันยังไม่ชัดเจนในมุมกลับกันคนที่อยู่เบื้องหน้าอาจจะเฮ้ยข้างหลังชัดเจนกว่าได้ผลประโยชน์เยอะกว่าชื่อเสียงเอาไว้ก่อนเอาผลประโยชน์ก่อนถ้าชาวราศีกันย์คิดอย่างเงี้ยคุณปังแน่นอนหนึ่งเดือนเต็มๆตรงนี้นะครับกรณีเรื่องของการที่จะต้องระมัดระวัง
อืม อืม อืมอืม ค่ะ
เรื่องของการเงินเลยเรื่องแรกชาวราศีกันย์มีเกณฑ์ถูกเบียดเบียนถูกหยิบยืมถูกใครมาขอมายืมเงินบอกได้เลยว่าชาวราศีกันย์ช่วยเหลือเรื่องการเงินใครในช่วง ยี่สิบเจ็ด สิงหาถึง ยี่สิบเจ็ด กันยานี้มีเกณฑ์ที่จะไม่ได้คืนและมีโอกาสที่จะไม่ได้คืนแบบ
ค่ะ
ร้อยเปอร์เซ็นต์ มีโอกาสเสียเงินมีโอกาสถูกหลอกเกี่ยวกับเรื่องของการเงินมีโอกาสถูกหลอกเกี่ยวกับเรื่องของเอกสารสัญญาต่างๆมีเกณฑ์นะครับ
อืม อืม อืม
อะไรที่เกี่ยวกับสื่อโซเชียลเทคโนโลยี มีเกณฑ์การถูกล่อลวงการถูกหลอก
อืม
ชาวราศีกันหนึ่งเดือนตรงนี้มีเกณฑ์การถูกล่อลวงจากแก๊งคอลเซ็นเตอร์ต่างๆคนต่างชาติก็มีเกณฑ์เมื่อกี้โดดเด่นนะเกี่ยวกับคนต่างชาติเกี่ยวกับเนี่ยแต่ในเรื่องของความโดดเด่นมันก็มีเรื่องที่ต้องระมัดระวังแฝงเข้ามาด้วยเหมือนกันเพราะฉะนั้นชาวราศีกันย์มีเกณฑ์ถูกหลอกจากทั้งสังคมใกล้ตัวและ
อืม ค่ะ อืม
คนทางไกลคนต่างชาติจากสื่อโซเชียลเทคโนโลยีต่างๆการลวงในอารมณ์
อืม
การถูกล่อลวงด้วยความรู้สึก เรารู้สึกว่าคนคนนี้น่าเชื่อถือน่านับถือ ไปติดตามไปฟังไปค้นหาไปอุ้ยดีอย่างงู้นอย่างนี้พาทำนู่นนี่นั่นพอท้ายที่สุดแล้วออกมาแล้วมันไม่เป็นประโยชน์กับเราชาวราศีกันมีเกณฑ์เจอเรื่องพวกนี้เหมือนกันนะครับ
อืม ค่ะ
คราวนี้ ชาวราศีกันครับไพ่น้องแอนบอกอะไรกับชาวราศีกันบ้างนะครับในห้วง
อืม
ยี่สิบเจ็ด สิงหาถึง ยี่สิบเจ็ด กันยานี้ครับ เชิญจ้ะ
ในช่วงหนึ่งเดือนนี้นะคะชาวราศีกันย์ในเรื่องที่ปังก่อนละกันในเรื่องที่ปังเรื่องที่โดดเด่นค่ะ
ครับ อืม
เป็นเรื่องของรายได้
อืม
เป็นเรื่องของรายได้การลงทุนต่างๆค่ะ รายได้การลงทุนมีเกณฑ์ที่จะปังจะโดดเด่นใครทำงานที่เป็นสายอสังหาริมทรัพย์
อืม
แต่ถ้าตามหน้าไพ่อสังหาริมทรัพย์ก็ต้องเป็นแบบพวกคอนโดมิเนียมอะไรอย่างงี้ที่เป็นแบบว่าเซลล์ขายนะคะ
อืม
ก็จะโดดเด่นในช่วงนี้ค่ะ แต่ถ้าสำหรับใครที่ทำงานโดยอาชีพทั่วไปละกันในหนึ่งเดือนนี้ ชาวราศีกันย์ถือว่ารายได้ถ้าเป็นรายได้แบบมีรายได้ประจำอยู่แล้ว แล้วมีรายได้เสริมอื่นๆด้วยเนี่ย คุณมีเกณฑ์ที่จะได้รายได้เสริมเข้ามา
อืม
ชาวราศีกันย์เป็นอีกหนึ่งราศีที่มีเกณฑ์การได้โชคได้ลาภนะคะ โชคลาภจะมาจากต่างถิ่นแดนไกลค่ะ
อืม
โชคลาภจะมาจากสื่อโซเชียลเทคโนโลยี
อืม ครับ
แล้วก็เป็นโชคลาภที่เออได้แน่ๆ
อืม
อย่างหนึ่งค่ะ ชาวราศีกันย์ถ้าดูจากตามหน้าไพ่แล้วเนี่ย ชาวราศีกันย์ที่ทำสายคอนเทนต์ สาย ไอที
อืม
สายแบบพวกยูทูบเบอร์ติ๊กต็อก
ครับ
ต่างๆ Shopee ก็ได้นะคะ นี่พูดจะทุกแพลตฟอร์มแล้ว
ทุกฟัง
<laughs> เออ Lazada ใครที่เป็นพ่อค้าแม่ขายในช่องทางต่างๆ ที่เป็นช่องทาง ไอที เนี่ย แอนมองว่าในช่วงเนี้ยคุณจะได้โดยเฉพาะใครที่ขายขายของแบบของใช้ที่เป็นใช้ในคอนโดได้ใช้ในที่ทำงานที่เป็นตึกสูงได้แบบนี้เนี่ย
ฮะ อืม ครับ
ถ้ามาชมอยู่พอดีแอนมองเลยว่าเฮ้ยของในลักษณะนี้ที่นำเข้ามาจากต่างประเทศมาจากจีนก็ได้มาจากประเทศใดก็ได้นะคะ คุณจะค้าขายได้ดีในช่วงนี้จ้ะ
อืม
ยิ่งถ้าใครทำเป็นอาชีพเสริมแล้วเนี่ยช่วงนี้จะเป็นช่วงที่โดดเด่นมากของชาวราศีกันย์
อืม ครับ
แต่เรื่องที่ต้องระมัดระวังค่ะ หรือว่าเรื่องที่บ้งนะคะ เรื่องที่ต้องระมัดระวังอย่างหนึ่งค่ะ คุณทำดีแล้วแหละ แต่อาจจะไม่ได้ดีแค่คุณคนเดียว ใครที่ทำงานสายค้าขายในสิ่งที่เราถือไว้ค่ะ
อืม
อาจจะไม่ใช่แค่เราคนเดียวที่
อืม
ทำได้ อาจจะมีคนอื่นมีคู่แข่งมีคู่ค้าด้วย ที่คุณทำมาเนี่ยดีแล้วแหละ เพียงแต่ว่าจังหวะช่วงเนี้ยมันเป็นจังหวะของเศรษฐกิจเนาะ ที่คนอื่นเขาก็ขวนขวายเหมือนกันใครที่เป็นสายแบบ
อืม
สายมนุษย์ทำงาน มีเกณฑ์ที่การทำงานหนักหนาของคุณเนี่ยจะมีคนมาขอแบ่งผลประโยชน์ด้วยหรือคุณเนี่ยทำแบบโอ้ทำหัวปักหัวขมำเลย
อืม
แต่ว่ามีคนเนี่ยได้รับผลประโยชน์ตรงนี้ด้วยนะคะ แต่ผลประโยชน์เนี่ยมันไม่ได้เป็นในเชิงของการได้หน้าอย่างเดียว แต่มันเป็นของการได้แบบได้คำชื่นชมได้เงินได้รายได้
อืม
บางทีชาวราศีกันในตอนนี้ถามว่าหนึ่งเดือนนี้จะบ้งเรื่องอะไร ทำงานเองเหนื่อยเองอยู่คนเดียวเลย แต่ว่ามีคนในทีมด้วยอ่ะเออ
อืม แบกทีม
ใช่แบกทีมแต่ว่าสุดท้ายมาได้มาตัวหารเยอะมาก
อืม
แต่ชาวกันทำเองอย่างเงี้ย
อืม
มันจะมีเกณฑ์แบบนี้อยู่นะจ๊ะ
ครับ อืมเพราะฉะนั้นก็เหนื่อยอยากให้มันเหนื่อยน้อยลงก็คือให้เขาอะมาช่วยแบ่งเบาเราหน่อย
อืมอืม
นะเพราะฉะนั้นก็นะครับน้ำหอมตีมูลตินะครับกลับร้ายกลายดีจังหวะนี้ต้องเข้าแล้วนะครับ
จังหวะนี้อ่า <chuckles>
คือฉีดก่อนแล้วก็ไปคุยกับทีมไปเจรจากับทีม
อืม
คนที่ขี้เกียจมันก็จะขยันขึ้น
อืม
คนที่จ้องจะเอาเปรียบมันก็จะให้ความร่วมมือกับเรามากขึ้นมันจะทำให้เราเหนื่อยน้อยลงเรารู้อยู่แล้วว่าเราทำคนเดียว
อืม
ร้อยเปอร์เซ็นต์ เราจะต้องแบ่งทีมอีกสี่คนคนละยี่สิบ ยี่สิบ ยี่สิบเพราะฉะนั้น
อืม
มันควรจะเราทำยี่สิบถึงสี่สิบแล้วพวกนั้นต้องแบ่งเบาเราให้เราทำให้น้อยลงเหนื่อยให้น้อยลงนะครับ
ใช่ อารมณ์จะเป็นประมาณว่ายังไงก็ต้องช่วยเหลือเราเพราะว่างานนี้มัน
ครับ อืม ครับ
ได้ได้ร่วมกัน เออแต่ว่าคุณก็ได้ตรงนี้เสริมไปนะจ๊ะ
ใช่ ครับ
สนใจน้ำหอมสามารถติดต่อแอดมินเราได้เลยนะคะ แล้วก็สนใจตรวจดวงชะตากับอาจารย์แอน
ครับ
อาจารย์หมื่น อาจารย์ศรีก็ติดต่อที่แอดมินตามลิงก์ด้านล่างนี้ได้เลยค่ะ
ขอให้ชาวราศีกันย์นะครับประสบความสำเร็จนะครับไม่ว่าจะเป็นงานเล็กงานใหญ่งานใกล้งานไกลนะครับคิดหวังสิ่งใดขอให้สมปรารถนาทุกประการครับ
อืม ขอให้ชาวราศีกันนะคะ โชคดีทั้งในเรื่องของการงานการเงิน ใครที่มีความรักในตอนนี้ก็ขอให้ชุ่มชื่นใจไปด้วยนะจ๊ะ
แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ